สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลอดน้องปูกันนะคะ อุปกรณ์การทำคลอดนะคะ เราก็จะใช้กะละมังนะคะ อ่า หนึ่งใบนะคะ แล้วก็มีสแลน สแลนนะคะ อันนี้นะคะ สแลน มุ้งเขียวค่ะ แล้วก็ที่หลักๆเลยนะคะ ที่ทำให้ อ่า เป็นปัจจัยสำคัญในการทำให้น้องปูนะคะ อัตราการรอดสูงเลยนะคะ ก็คือสาหร่ายหางกระรอกนะคะ หาได้จากธรรมชาตินะคะ อ่ะ เราจะมาดูน้องปูกันนะคะ อ่า นี่นะคะ พร้อมที่จะทำคลอดแล้วนะคะ นะคะ อ่า นี่เห็นชัดๆเลย โอ้ ท้องใหญ่มากเลยนะคะ คลอดนี้ อ่า แม่นี้นะคะ ได้ประมาณน่าจะ หกเจ็ดร้อยตัวได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการทำคลอดนะคะ
เปิดน้ำใส่ค่ะ
อ่า เราจะเปิดน้ำนะคะ เปิดน้ำใส่นะคะ อ่า เดี๋ยวขอภาพนิ่งนิดนึง นี่นะคะ
หลด